ช่วงนี้ไปที่สเก็ตข่าวนะคะพบกับคุณเพชรนุค่ะ
เพราะใจ
เข้า ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
แท็กซี่
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมไม่แฟนของน้อยมาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายนอกบ้านผมก็เลยวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอนเงินเดือนตั้งหลายพันแต่ทำงานไม่ผ่านมันก็ต้องโดนแบบนี้หรอเว้ย
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะ ปัญญายะมัคคังอลโสวินทติ
ทันโตถนัดมันเนเศษใยมุมมนุษย์ ผู้ที่ฝึกตนได้ประเสริฐที่สุดนะครับ
ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
งับ งับ งับ
ย่อมมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นต้องแก้ไข อย่าทิ้งไว้พอกพูนลุกลามจนแก้ยาก ขอให้ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขได้ ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ หลายๆคน หลายๆทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระ
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว